ผมนายวรนาถธรรมเจริญราชนะครับ รหัสนิสิต5530302718ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายในเรื่องแรกนะครับ เรื่องการวัดแรงด้วย Strain Gauge นะครับ ขอบคุณครับ ครับ
มาอธิบายการใช้ Strain Gauge นะครับ โดยนำไปติดตั้งบนวัสดุใด ๆ ที่ได้รับแรงดึง ค่าความต้านทานของ Strain Gauge จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวแรก นี่นะครับจากโจทย์เมื่อนำ Strain Gauge มาติดตั้งบนโลหะอลลอยที่มีส่วนผสมระหว่าง 55% copper กับ 45% นิกเกิลนะครับ มีค่า rho e เท่ากับ 49คูณ10กำลังลบ8โอห์ม m นะครับ ระยะที่ strain gauge วัดออกมาได้คือ 12เซนติเมตรลวดมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.025 เมตรนะครับ จงหาความต้านทานที่ strain gauge วัดได้ จากสูตรเลยครับ <coughs> จากสูตรเรามาดูสูตรนี้ก่อนเลย สูตรความต้านทานของ strain gauge นะครับ ก็คือ rho e คูณ L ส่วนด้วยพื้นที่ของลวดนะครับ <coughs> แล้วก็เราก็แทนค่าสูตรลงไปครับ 49 คูณ 10กำลังลบ8ก็คือค่า rho คูณกับค่า L นะครับ หารด้วยพื้นที่ก็คือพาย d กำลัง2นะส่วน4นะครับ ก็คือพายส่วน4คูณกับ 0.025 ค่า R ก็คือค่าความต้านทานที่ได้ออกมานะครับ ก็คือ 120 โอห์มนะครับ ในส่วนแรกนะครับ เรามาดูส่วนต่อไปนะครับ ส่วนต่อไปก็คือ ออกแบบระบบการวัดแรงโดยใช้ strain gauge หลายตัวติดตั้งบนวัสดุใด ๆ เมื่อใช้ร่วมกับวงจร bridge โดย strain gauge บางตัวมีการยืดตัวตามยาวและบางตัวยืดตัวตามขวาง แรงดันไฟฟ้าที่คำนวณได้จะเป็นอย่างไร ก็คือข้อนี้นะครับ ข้อที่ 2 <coughs> เรามาดูนะครับ เรากำหนดให้ epsilon เนี่ยนะครับ เรามาดูที่รูปก่อน นี่เราติดตั้ง strain gauge ลงไปในวัตถุหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นติดตั้งตามยาวนะครับ นี้จะติดตั้งตามขวาง เมื่อเราให้แรงนะครับ ให้แรงนะครับ ไปที่วัตถุ พอวัตถุยืดขึ้นนะครับ strain gauge ตัวนี้ก็จะยืดตามนะครับ ส่วน strain gauge ตัวที่ R2 กับ R4 นะครับ ก็จะถูกบีบเข้าไปนะครับ จะถูกบีบเข้าไป โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น epsilon 1 เท่ากับ epsilon 3 เท่ากับเราจะให้สมมุติว่าให้เป็น epsilon เลยนะครับ ส่วน epsilon 2 และ epsilon 4 นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ติดตั้งตามแนวเข้าไปอย่างนี้นะครับ เราจะให้เป็นลบ v epsilon นะครับ เมื่อกำหนดให้ r 1 r 2 r 3 r 4 เท่ากับ r นะครับ gf 1 gf 2 gf 3 gf 4 เท่ากับ gf นะครับ เราจะกำหนดให้ เรามาเข้าสู่กันเลยนะครับ จากเดลต้า epsilon 0ส่วนด้วย epsilon reference นะครับ จะเท่ากับ gf ส่วน 4 เราก็แทนค่าลงไป epsilon 1ลบ epsilon 4ลบ epsilon 2บวก epsilon 3นะครับ <coughs> ก็จะเท่ากับ gf แล้วเราก็แทนค่าลงไปตามที่เรากำหนดนะครับ epsilon ลบลบ v epsilon นะครับ ลบลบ v epsilon ก็คือสองตัวนี้จะเป็นตัวที่ 4 และตัวที่ 2 ก็คือถ้าติดลบก็คือมันเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้เราก็ถึงตรงนี้ครับ โลหะส่วนใหญ่จะมีค่า V ประมาณ 0.285 ดังนั้นจะได้ delta E 0ส่วนได้ E REF นะครับ เท่ากับ GF ส่วน 2 คูณกับ 1 บวก 0.285 คูณ epsilon นะครับ แรงดันไฟฟ้าที่ได้มาก็จะได้เท่านี้ครับ 0.6425 คูณ GF คูณ epsilon ครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ